เจโฮปและจีมิน BTS เป็นสมาชิกที่ยังใช้ห้องด้วยกันจนถึงทุกวันนี้ สวัสดีชาวอาร์มี่ทุกๆคนค่ะ คลิปนี้แอดจะพามาส่องเรื่องราวของหนุ่มวง BTS ศิลปินชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้ หนุ่มวง BTS นั้นนะคะก็ถือว่าได้ใช้ชีวิตร่วมกันเป็นเวลาที่นานมาก อย่างสองหนุ่มเจโฮปและจีมินก็เลือกที่จะแชร์ห้องด้วยกัน แม้ว่าเหล่าสมาชิกคนอื่นๆนั้นนะคะจะย้ายไปมีห้องส่วนตัวของตัวเองแล้วก็ตาม ในปี 2018 ที่ผ่านมาค่ะ เจโฮปได้กล่าวว่า พวกเราเป็นรูมเมทด้วยกันมานานแล้ว และผมก็คิดว่ามันเป็นเหตุผลที่พวกเราสามารถอยู่ด้วยกันได้นาน พวกเราพยายามที่จะให้ในแบบธรรมชาติ และพวกเราก็พึ่งพากันและกันได้ และผมก็เป็นพี่ที่อายุมากกว่า และจีมินก็จะคอยฟังผมได้เป็นอย่างดีจริงๆ ปกติพวกเราไม่ค่อยพูดกันแบบนี้ต่อหน้านะครับ แต่ผมรู้สึกขอบคุณเขาอยู่เสมอ จีมินก็ยังได้กล่าวขอบคุณนิสัยการนอนของหนุ่มเจโฮปนะคะ แล้วก็บอกว่าเจโฮปจะนอนหลับทันทีหลังจากที่พวกเขานั้นเข้านอนเลย จีมินยังได้หยอกล้อเขาอีกว่า เขาไว้ใจเจโฮปมากๆ ที่จะให้เจโฮปทำความสะอาดห้องคนเดียวได้เลย แต่เจโฮปนั้นก็ปฏิเสธทันที ทั้งสองคนรักในหอพักใหม่ของพวกเขามาก แม้ว่าจีมินจะมีนิสัยชอบนอนบนพื้น แม้ว่ามันจะเป็นหินอ่อนทั้งหมด จีมินก็ได้บอกว่า ผมรักหอพักทั้งหมดของพวกเรา เจโฮปได้บอกว่า นั่นคือเหตุผลที่นายมักจะนอนพื้นหรอ จีมินได้บอกว่า เพราะผมรักพื้นด้วยเหมือนกัน ผมชอบทางเดินที่มีคนเดินผ่านบ่อยๆนะครับ เจโฮปได้บอกว่า แต่หอพักที่เราอยู่ในตอนนี้มันเป็นหินอ่อนทั้งหมด และมันคงจะหนาวมากๆถ้านอนพื้นแบบนั้น จีมินได้บอกว่า ใช่แล้ว นั่นเลยที่เป็นเหตุผลที่ผมวิ่งไปรอบๆหอพักแทนที่จะนอนพื้นไง ตามด้วยหัวเราะ แม้ว่าทั้งสองหนุ่มจะอยู่ในหอพักเดียวกันนะคะ แต่ก็ใช้เตียงที่แยกกัน แล้วก็จะเป็นสัดส่วนที่เป็นระเบียบ ไม่ว่าจะอยู่ในหอพักอดีตและปัจจุบัน แฟนๆ ก็ยังพบว่ามันน่ารักที่พวกเขาทั้งสองนะคะ ยังคงตกแต่งห้องด้วยเครื่องประดับแบบเดียวกันนะคะ เหมือนกับห้องที่แล้ว ล่าสุดค่ะ แฟนๆ คาดว่าใน MV เพลง Life Goes On จะเป็นห้องของพวกเขาจริงๆ จะเห็นได้ผ่านมิวสิกวิดีโอนี้ แม้ว่าพวกเขาจะนอนกันคนละเตียง แต่แฟนๆ ก็พบว่าพวกเขามีรูปของกันและกัน ในภาพด้านล่างเตียงของจีมินจะอยู่ด้านซ้าย และของเจโฮปจะอยู่ทางด้านขวา เราก็จะได้เห็นว่ารูปของจีมินอยู่ตรงข้ามของเตียงของเจโฮป ที่ผ่านมาจีมินก็ได้มาโพสต์ทวิตมากมายนะคะ ได้เห็นว่าเขานั้นคิดถึงเจโฮปมากแค่ไหนเมื่อเจโฮปไม่อยู่หอพัก จีมินก็ได้มาอัพทวิตเตอร์ว่าเจโฮปคุณจะกลับหอพักเมื่อไหร่ เจโฮปก็ได้ตอบกลับทันทีว่าผมอยู่บ้าน ในการสัมภาษณ์ที่ผ่านมาเจโฮปก็ได้ถูกถามว่าใครที่เขารู้สึกว่ามี DNA ที่คล้ายกับเขามากที่สุด เจโฮปก็ได้ตอบว่าผมคิดว่าจากสมาชิกทั้งหมดผมคล้ายกับจีมินมากที่สุด เราสามารถใช้ห้องด้วยกันได้ เพราะเราเข้ากันได้ดี เราทั้งคู่เป็นคนประเภทที่จมและต้องอยู่กับปัญหา ดังนั้นเราจึงชอบแบ่งปันความคิดเหล่านี้ ให้กันและกันและการแก้ไขปัญหา จิมินก็ยังเคยได้เปิดเผยว่า เจโฮปเป็นเพื่อนร่วมห้องที่น่าทึ่งมาก จนเขาไม่อิจฉาเหล่าสมาชิกคนอื่นๆที่มีห้องเป็นของตัวเองเลย จิมินได้เปิดเผยว่าคุณเป็นฮยองที่น่าทึ่งทั้งในและนอกเวที ผมไม่อิจฉาคนที่มีห้องเป็นของตัวเอง เพราะคุณเป็นเพื่อนร่วมห้องที่สมบูรณ์แบบนั่นเอง จะได้เห็นว่าทั้งลักษณะมุมห้องต่างๆนะคะ ทั้งในหอพักที่หนุ่มๆนั้นอาศัยอยู่จริงๆ และใน MV เพลง Life Goes On แบบนี้ จะได้เห็นว่าลักษณะมุมต่างๆนะคะของห้องนี้ที่หนุ่มๆนั้นอาศัยอยู่จริงๆ และใน MV Life Goes On นะคะที่เป็นแบบนี้ เรียกได้ว่าเป็นห้องที่มีพื้นที่กว้างมากจริงๆ สามารถทำสิ่งต่างๆได้อย่างมากมายทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ